สวัสดีครับ ผมชื่อนายชงเหลี่ยม ได้แต่งเพลงเอง ชื่อเพลงว่าโชคดีครับแฟน กระดาษชำระมีหนึ่งม้วนพอดี เก็บไว้เช็ดน้ำตาพี่ คนถูกย่ำยีทำลายหัวใจ เขาเดินมาบอกว่าพี่นี้จนเกินไป น้องเองรอพี่ไม่ไหว ต้องขอตัดใจเลิกกันรักเรา เหตุผลสั้นๆ มีคนมาขอ เขารวยรูปหล่อ ขี่เก๋งมารอวัดชุดวิวาห์ วันนี้คงจบ อดีตเคยรักกันมา ทุ่งบ้านร้างไม่มีแก้วตา หญ้าคงขึ้นคาเต็มหน้าบ้านน้อง รักสะดุดคนบ้านไกล เข้ามาแย่งแฟน กันมาคนรวยเงินแสน มีคนเนืองแน่นเปิดเครื่องเสียงดัง กระดาษชำระมีหนึ่งม้วนพอดี เก็บไว้เช็ดน้ำตาพี่ คนถูกย่ำยีทำลายหัวใจ หมดแล้วรักเรา กินเหล้าขาวให้เมาหายอาย หยิบได้ผูกแขนบอกเจ้าจงไป จงไปโชคดีครับแฟน กระดาษชำระมีหนึ่งม้วนพอดี เก็บไว้เช็ดน้ำตาพี่ ถูกย่ำยีทำลายหัวใจ หมดแล้วรักเรา กินเหล้าขาวให้เมาหายอาย หยิบได้ผูกแขนบอกเจ้าจงไป จงไปโชคดีครับแฟน